สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเจด้านะคะ วันนี้เราอาจจะมาเช้าเช้ากันนิดนึงนะคะณเวลานี้ก็6โมงเช้าค่ะ ตอนนี้นะคะก็มีลูกค้ามายืนรอรับบัตรคิวแล้วอ่ะลูกค้าอาจจะสงสัยว่า มันคืออะไร วันนี้นะคะก็คือเป็นวันที่เราเปิดขายตู้สินค้าใหม่นะคะ ก็จะมีลูกค้ามารอรับบัตรคิวกันตั้งแต่เที่ยงคืนตี 5นะคะ และนี่ก็คือบรรยากาศตอนล่าสุดคือ6โมงเช้านะคะ อันนี้เราจะเปิดขายตู้สินค้าใหม่ตอนเวลา8โมงเช้านะจ๊ะคนดี ตอนนี้ก็มีลูกค้ามารับบัตรคิว แล้วบางท่านก็ยืนรออยู่หน้าร้านนะคะ และนี่ก็คือโกดังสินค้าญี่ปุ่นกิโล5ของเรานะคะ โกดังของเราอยู่จังหวัดนครปฐมนะคะ ตั้งอยู่ริมถนนเส้นมาลัยแมนนะคะ ซึ่งถ้าลูกค้าขับตรงมานะคะ จากนครปฐมนะคะ ก็ เลยมหาลัยราชภัฏนครปฐมมาเพียงแค่ 2 กิโลนะคะ โกดังของเราก็จะอยู่ริมถนนเลยค่ะ ร้านก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่คือบรรยากาศยามเช้านะคะ แต่ว่าลูกค้ายังไม่สามารถเข้าร้านได้นะคะ ต้องรอ8โมงเช้าก่อน บอกเลยว่าสินค้าสวยทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ ของตกแต่งบ้าน เครื่องมือช่าง ของเล่น เซรามิก ถ้วยชามงานครัวสเตนเลสนะคะ เราก็มีให้คุณลูกค้าสามารถเลือกซื้อเลือกช็อปกันได้แบบจุใจกันเลยค่ะ เดี๋ยวเจด้าจะพาไปดูบรรยากาศภายข้างในร้านนะคะ ว่าสินค้าจะเป็นอย่างไรมีอะไรบ้าง ไปดูกันค่ะ และนี่ก็บรรยากาศภายในร้านนะคะ ซึ่งเรายังไม่ได้เปิดขายนะ เรารอ8โมงเช้าก่อน แล้วมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลังของเล่นนะคะ เป็นลังของเล่นเดินเข้ามา ด้านซ้ายก็ยังมีอยู่จ้า นี่นะคะคือลังของเล่นจะลังของเล่น โซนนี้นะคะก็จะเป็นโซน ของเล่นงาน character ไม่ว่าจะเป็นมาริโอ กันดั้ม หมีพูดิสนีย์ มิกกี้เมาส์ อันปังนะคะ เราก็มีให้เลือกช็อปกันแบบจุใจเลยค่ะ คุณลูกค้าจ๋า นี่เดินไปนะคะ เราก็จะจัดเป็นโซนๆให้ ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นพวกโต๊ะทานข้าว แล้วก็ ถ้วยจานชามนะคะ ของตกแต่งบ้านนาฬิกาแจกงแจกันนะคะ เราก็มีให้คุณลูกค้าสามารถเลือกซื้อเลือกช็อปกันได้แบบสบายใจสบายตาค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นงานแบรนด์สำหรับใครที่ชอบชุดเล็กชุดใหญ่นะคะ เราก็มีให้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแก้วกาแฟเดี่ยว แก้วกาแฟชุด จานขนม นะคะ ของตกแต่งบ้าน งานโชว์กระจุกกระจิกมีให้หมดค่ะลูกค้า นี่นะจ๊ะ โต๊ะทานข้าวนะคะ ก็มีหลายสไตล์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอิตาลี สไตล์หลุย สไตล์ไม้ อันนี้ก็จะเป็นสไตล์โมเดิร์นนะคะ หรือถ้าใครอยากได้ประมาณเก้าอี้แปลกๆ แนวเท่ๆ เราก็มีค่ะ ไม่ว่าจะมีแบบตัวเดียว 2 ตัวหรือยกเซตก็มีนะคะ ด้านหลังจะเป็นยกเซตนะคะ มีทั้งหมด 6 ตัวนะคะ นี่จ้ะคือบรรยากาศสินค้าของเรานะ บรรยากาศภายในร้าน <laughs> และก็บรรยากาศสินค้าของเราอ่ะ อันนี้คืออะไรมาดูกัน อันนี้คือภาพมังกรจากภาพมังกรสวยเนาะคุณลูกค้าเนาะเท่ดีอ่ะ มีความแบบขลังอ่ะ มองแล้วแบบสวยจริงๆ เดี๋ยวเราไปดูโซนอื่นกันต่อค่ะ และนี่นะคะก็เป็นพวกเครื่องครัวนะจ๊ะ เครื่องครัว งาน gift set งานกงงานกล่อง ของตกแต่งบ้าน และนี่ก็คือบรรยากาศของโกดังสินค้าญี่ปุ่นกิโล5นะคะ ที่เราจะเปิดขายกันตอน 8 โมงเช้าของวันนี้ค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กิโล5ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ